ไป พนักงานขนโอ้โห
โอ้ไอ้นี่ยายบ่ได้ปลูกสิพ่อเป็นยังไงมันไป
ออเดอร์
เอออันนี้บ่ได้ปลูก
โอ้ยยกขึ้นไม่มีแรงขนาดนั้นเลยไอ้มาตีนมึงอ่ะ
อย่า
อ้วนคนบ่มีแห้ง
เออ
จะสิว่าไงเนาะ
โอ้โห อันนี้ผลงานของคุณยายอ่ะแบกแบกมาตินแบกยังไงลูก
คนในมันสบายไปใส่
เออเก่งมากครับ โอ้โห
ว่ามันสบายไปใส่คนเนาะ
โอ้โห เก่งจังเลย ว้าว
มันจะแบบคุณแม่อาบน้ำไปเอ๋ เก็บไอ้นั่น
โอ้โห เอาเก่ง วัดที่โท เก่งแท้อ่ะ
มันจะซอยอยู่สิละ อันนั้นน้องบ้าหมอไก่ดิ
เอาคุณยาย อ่ะคุณยาย อ่ะคุณยาย จะเอาไปไหนคะ
เอาไปขายค่ะ
จะเอาไปขายเหรอคะ
จ้า
อ๋อได้เวลาขายแล้วใช่ไหมคะโอ้โห
จ้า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 
ไปวัดก็ไปขายมะเขือ
เขาจะเอาขาเอาอันนี้บางทีมันออกบ่
บ่
บ่
แต่เฮาเหยียบ มันแปร เมื่อวานนี่หนูอัน ไปขาย ที่ว่าเอาเงินมาให้ยายนี่แหม ยายขาดทุน
เป็นหยัง
นี่หนูว่าไปพาไปร้านนี่มันจังสิได้เงิน เมื่อวานนี่ว่ามันทางฝุ่นมันฝนตก
เออ
ทางเขาบอกต่อยอยู่
เอามา
มาอีกสอบนึงสิได้มัด มีอีกบ่ยาย ว่าไอ้พวกไซนี่แหม่
โอ้มาแล้ว
เบิดแล้วว่าสิได้มัดเนาะ
เนี่ยเหรอ ขยันกันจัง หญิงเหล็กกันทั้งนั้นเลย ที่โถ
โมเล็กก็ว่าไม่แหลก ไม่แหลกก็ไม่มีกิน
สาวๆ
ต้องไปก้อนฝนตกไปได้ ออกลูกออกออก
แล้วสองคนได้ไปเรียนไหม
อ้าวมันก็ที่แรกไข่มันเศร้าได้พี่กี้
ไม่สองคนอะ
ก็ยังว่าที่แรกไข่มันปกติเศร้าแล้วไปโรงเรียนได้สองมือ
อืม อือหือ
เพราะไปโรงเรียนในมือเดียว
อืมฮึ
วันจันทร์มาเลยพอได้ไปไอ้วันศุกร์มาพอได้ไปเลย
อืม เอ้ย นึกว่าถ้าไปเรียนก็ เคเคไปรับ
บ่ได้ไป
แล้วก็ไปรีวิวกัน
มานี่ มานี่เด็กน้อยซุ่มนั่นมาอยู่น้ำเขาเป็นไข่แมันบ่ล่ะ
อืม อืม ก็เลยติด
มาปีนเลย ง่อมแง้มเลยมือนั่นน่ะ
อื ม
มานี่หยุดยาวเลยบาด
อืม
อันนี้ยัง
สวัสดีค่ะ
ของใหญ่ ของสำคัญกว่าตรงนี้
<laughs> สู้ๆค่ะ
อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะยาย อันนี้เอาไว้ก่อนเนาะ นิดหน่อยนะ
ขยันกันจังเลยเราพามาดูกล้วย กล้วยเริ่ม โตแล้วนะคะ
มาส่งยายก็ได้สิพาไปหาหมอ
อืม หอบถุงปุ๋ย เก็บเสื้อผ้ายัดใส่ถุงปุ๋ย คุณคะขอกระสอบคืนด้วยนะคะ บอกเขา ขอกระสอบคืนด้วยค่ะ กระสอบหนา ถ้าเกิดกระสอบอย่างนั้นมันขาดง่าย แต่อย่างเงี้ยหนาๆขอกลับคืนมา เพื่อที่เราจะได้แบบใส่ เวลากินน้ำเสร็จ ขวด เราก็จะได้ใส่ค่ะ
พี่กี้เอาใส่ถุงดำเลย
ถุงดำที่ไหนจ๊ะ
ถุงที่เขาใส่ขยะนี่นะ
ของพ่อใช้ซื้อมาอ่อนเกิน
ใส่ถุงอันนี้ว่าเป็นยัง เดี๋ยวอันสำคัญของยายอันที่มัน
อันไหนสำคัญยาย
ตัวนี้นี่เห็นแล้วเอาไว้ในก็
มันคืออะไรสำคัญอะ
ไม่อยากพูดตัว ของยายยายอยากพูด
ก็ตัวเองพูดนะ บอกของสำคัญก็อยากรู้สิ ไม่อยากให้เรารู้ก็ห้ามพูดนะ
ของสำคัญคือของมันได้เงินอยู่นะ
เอาอันนี้ตัวนี้ก็หมดเขาแยกกันเลยตัวนี้
หมดยังเอาใส่เลยเห็นเลย ต้องได้เครื่อง เอา หมูขาดลาด หมูขาดลาด
อ่า อึ๊บ
มันจะไปย่านมันเจ็บ
แต่เขาว่าเป็นยังหรอก อันนี้มันสี่ละ
แม่ค้า เป็นแม่ค้าจริงๆเลย
พี่ย่านหาเก็บของย่าน
โอ้โห
แต่อยู่ในบ้านยังไม่มี
อ่ะอันนั้น
มันเป็นมา
เดี๋ยวหนูไปบ้านข้าวเดียวยาย
อ๋อ
งานใหญ่ไปเปล่าแค่ขวดที่กินอยู่ที่บ้านก็พอแล้ว บอกแค่ขวดที่กินอยู่ที่บ้านก็พอแล้วถึงขนาดต้องแบบ ถึงขนาดต้องชวนกันไปปั่นจักรยานไปเก็บเลยเหรอ ขวดแค่ที่บ้านก็ไม่หวาดไม่ไหวแล้วน้องมาร์ติน ขายเดือนละครั้งก็พอเนี่ยขวดที่กินแล้วเนี่ย ขวดที่กินที่บ้านมีสองบ้านบ้านดอนเมืองกับบ้าน นนท์นะคะ ที่ขวดเยอะเนี่ยก็พอมีสองบ้าน เอาไปไหนอะ
จะไว้เอ่ย
เออเอาไว้ใช้สิ เอาอุตส่าห์แอบไว้ พวกเธอนั่นแหละจะได้ใช้กัน
เนี่ย
อะไร
ยังไม่หมดยังไม่หมด ไม่หมดยังไม่หมด
จากวันนั้นนั่งคัดแยก ขวดใสกับขวดไม่ใสนะคะ วันนี้ได้เวลาไปขายแล้วค่ะ เราซื้อมากินน้ำส่วนขยะยายเอาไปขายค่ะ อันนั้นอะไรอีกอะ
ของเบียร์ไง
กล่องเบียร์ลังเบียร์ใช่ไหม เอาหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน ชึบ
ลังเบียร์ไงคะ
โอ้ลูกหลานคุณกินเบียร์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยกินตั้งนานแล้วแต่มันอยากไปขายที
อ๋อสะสมใช่ไหมเพราะเดือนหนึ่ง สะสมค่ะไม่ได้กินทุกวันนานๆถึงจะได้เป็นลัง
ทหารเขากินมาตั้งนานแล้ว
อ๋อ
ไม่ได้ไปขายที
เพราะของทหาร ขายเนี่ยค่ะ นี่ สวนยายเคเค วันนี้มีอะไรมีมะเขือยาวมะเขือยาวก็ไปขายแล้ว
ยังอีกเลย
มะ มีมะ
มีมะเขือยาวมะเขือเปราะ ถั่วพู เก็บได้เป็นกระถางเลย
อืม อืม มะละกอ มะละกอแล้วก็มะเขือเปราะมะเขือยาว รับทำข้าวต้มมัดด้วยนะคะ ออเดอร์ค่ะ คนขยัน ปลาก็ขายนะปลา ขายปลาเดี๋ยวไปดูว่าเขาขายโลเท่าไหร่ตามให้
หนูไปนั่งข้างหลังสิลูก
ฮะ
ให้ยายนั่ง
นึกว่าจะให้มาตินขึ้นมาตรงนี้
บ่หมดน้ำมันเอาหัวขึ้นโยนไปใส่ อยู่ว่าน่ะ
อืม
ฮะ
ไม่ปิวหรอกอย่าขับเร็วสิ
โอ้
หรือจะพากันบินเลยเหรอป้าด
มันออกบ้านครับ120คนละ
เหรอ อือหือ
โอ้ยพี่จีตกใจเลยนะ
อันลังเบียร์น่ะ
20:59
เป็นหยังบ่
ว่าเป็นยังเนาะ
ลืม เขากินตั้งแต่โดนอันนี้
เอาไปให้ยังใหม่เขาบ่ซื้อเด่น
บ่
คิดว่าเหล็กค่ะ
ไปเข้ามาสิ
ไปสู้ๆค่ะ ไม่กินข้าวกันก่อนเหรอ ยายมีกับข้าวมาเยอะแยะ
กลับมายังกินเงิน
อืม โชคดีค่ะ
ฝนตกนะร้านข้างไปหาหมอ
หลังรถนะมีแต่เงินทั้งนั้นเลยนะคะ เงินค่ะ เงินเงิน เงินเงิน เงินเงินเงิน ไปค่ะ bye bye คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งด้วยค่ะ